เรามากินร้านข้างทางอีกแล้วนะคะ แต่ว่า คือเมื่อวานเนี้ยเรามาที่ อะไรอะล่องเรือตรงนี้แล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเราก็เห็น ว่าเขา มีขายฮัลโหล cảm ơn cảm ơn เราจะมีปลา
อะไรวะเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
Nè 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 nè, bóc cơm mấy đứa.
ปลาบัวเหรอ
Nè.
ไว้ยูทูบ
YouTube thì nè.
อะไรหมึกย่างไหม
มีปลาหมึก
หมึกย่าง
Phương Phương Phương, tao mượn cái này bộ bỏ vô cái
มีหอยอะไรก็ไม่รู้ประหลาดมาก
một cái
Không biết xài đâu. Không biết
ไอ้
Đây,
mấy
đâu?
mấy đi không có bạn tôi vô cái chung kia.
Đây, đi. Vô đi.
ใช่
Tôi bia không?
หอยแกน้อย หอยแครงยังสดๆอยู่เลย
Anybody is you one hả? Một 200 đúng không?
หรือว่าแกงใต้เหรอคะ เมื่อวานเหมือนเห็นใครสั่งอ๋อไม่ใช่มันที่มันจะมาลงโต๊ะผิดใช่ไหม เอาใหม่
เนี่ย
คิวขายเก่งว่าขายเก่ง
How much is how much?
150,000. 150,000.
150,000
No, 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 no. Over.
ปลาหมึกทอดนะคะ
Okay. One.
โอเค
Okay.
one
One.
one
One. Okay. One. 10 people.
ก็ไม่อยากกินเนี่ย
Two, two, two.
ไม่รู้หอยตุ๊กแก
150,000. Same time, same time.
อ๋อ
Okay. Một dĩa Phương nha.
แล้วอันเนี้ยร้านเนี้ย
Dĩa Phương, dĩa mực. Ok. Rồi nhớ nha.
BBQ BBQ อันนี้แล้วทำอะไรอีก
Quick, quick.
อันนี้
อันนี้เหรอ
อ่ะ
ดิ one
ชิม
โอเค fish เหรอ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
150, 250,000.
แล้วก็เดี๋ยวคุณลุงเขาก็จะมาย่างตรงนี้ให้นะคะ นี่ดูว้าย
ใส่ไข่
อ้วน
อันนี้ทำอันนี้ได้ไหมแค่
อีว่ามันมีกั้งนะถ้าไม่กินเหรอ
แม่เหรอ
อ้วนกั้งอ่ะ
มีเหรอ
Nè,
โอเค
Garlic
nè là chiên vậy đúng không? Nè.
Garlic garlic
Garlic
Nha, một mực một phương, một
Đi vô.
mực. Phía đang đầu mẹ quăng đây hả?
Thế là đi vô tôm ăn cái gì gì?
Một mực một tôm một con tôm tích chín tỏi hả?
Rồi cái trái tỏi đúng không? Rồi nó có lựa cho.
เอาอันนั้นมันใส่ หัวหอมด้วย
Rồi châm tí trái tỏi.
เออไม่เป็นไรครับผัดมือ
ไม่เป็นไรโอเค
Bỏ nó ăn tôm tí xeo để lựa đi.
เออ
Tao đang nói chuyện bên đây với nó mà không có đâu bên đây đây.
เดี๋ยวดูว่าจะได้เรื่องไหมร้านนี้
Đem mực vô cho.
เนี่ย
Tỏi chiên. Ok, ok. Tôm chích tỏi chiên nha.
เออ
Ok.
ดู
Ô, tôi em bì.
ดูโปรสั่ง
เอาไหมกินเหรอ
Một cái con nhum nướng nè.
ให้เซียนสั่งให้เซียนสั่ง
Nè nè nè, nhum nè, nhum nè. Nướng nhum cho nè.
กุ้งกลัว
เอาอ่ะเอาอันหนึ่ง
เอาไหมกินเหรอ
เอาอันหนึ่งเจ๊เจ๊เจ๊อันนี้หนึ่ง
Anh nhé,
วัน
ok.
try try เดี๋ยว ตังกูนิดด้วย
Một cái con nhum nướng nè. Nè nè nè, nhum nè, nhum nè. Nướng nhum cho nè.
ตัวสุดท้ายละ ไม่มีละบอแบละโอเค
Làm luôn đi, ok.
<laughs> What's your name?
My name is Phương Thùy.
ฮะฟุก
My name is Phúc.
ฟุกโอเคกลับเมิน ฟุกฟุกเอาฟุกไปเร็ว ฟุกไปไปเร็ว
Yeah. Đây, cô ba hả? Mai. My name is Mai.
Father?
Yeah.
อ๋อ You look same father. <laughs> Same same.
À, xem xem.
Gọi nặng con mai đi.
Kiều.
โดนพ่อด่าแล้วนั่น ใส่อะไรอ่ะเนยเหรอ
Đưa kéo đi.
Garlic เอ้ยไม่ใช่ butter อ๋อแล้วเขาจะย่างเนย
เนยอ่ะ butter ชีส
ชีส
Yeah. ชีสอ่ะ Yeah.
ไปเถอะ
แล้วก็
เขามีผัดผักด้วยนะ อ่ะแล้วก็ไปเลือกโต๊ะจ้ะ
เก้าอี้นี่อีกแล้ว ฮะ
เดี๋ยวแต่
ได้อยู่ได้
จะชิมน้ำจิ้มเขานะคะอ๋อไอ้น้ำจิ้มเขียวๆเหนียวๆอีกแล้วมันใส่แป้งหรือเปล่าวะมึง
เหมือนน้ำบ๊วยอะ
มันเหมือนนะบอกไม่ถูกอันนี้ก็เหนียวเหนียว กูว่ามันใส่แป้ง
มันไม่น่าเหนียวเลยนะ
มันไม่น่าจะเหนียว
รสชาติมันโอเคด้วย
คือไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาเหนียวอ่ะ
เออ <laughs> แล้วมึงเสือกต้องสีขาวขุ่นนี่สิ
อันนี้เอามาเองนะคะ ชิมจิ้มอันนี้ อันนี้เราซื้อที่ห้างล็อตเต้เมื่อกี้ เราก็มาดูเขา ทำอาหารชงเชงชงเชงนะคะ หอมจังเลย
À, lên YouTube luôn.
โอ้
มาแล้ว
กั้งกระเทียม
ขีดเป็นขีดหรือเปล่าเมื่อกี้ราคาคุยรู้เรื่องหรอ
ฮะ
เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
เริ่มกลัวแล้ว
มันน่าจะที่ราคามันเป็นจานเนาะ
เริ่มไม่แน่ใจ
อันนี้5,000
150อ่ะ
มึงคุยดีเปล่ามึงคุยดีเปล่า
150,000ก็เท่าไหร่วะ ถ้าบอกเท่ากันหมดเลย150,000 150,000ก็ตกเท่าไหร่อ่ะก็100 200 100,000 ก็150 200ประมาณจานละ200กว่าบาท
150 ได้เหรอมึง
220
ถ้า220ได้แต่ถ้า150ไม่ได้นะไม่ใช่นะกูว่า
ได้ 150,000 150,000ก็220
220โอเคได้อยู่
เออประมาณ200 ไงเออจานละ200หมดเลยเมื่อกี้มันบอกอ่ะ
เหรอ
เออ200 200หมดเลย
แต่ถ้าฮ่องกงประมาณ800นะ
เออมาเวียดนามอยู่
อ่ะพี่จัดเลย
ไม่อันนี้มันปลายด้วย เออ
อ่ะจัดดิจัดอ่ะ
คือเขา
เอาน้ำซอสก่อนอร่อยไหม สวบ
ระวังระวังแทงนะ
อืม ซอสดีซอสดี
ปกตินะเพราะเมื่อกี้ไปยืนดมดูแล้วมันหอมจังเลย
เออเราถ้วยอีกดีกว่า
ซอสดี
โก
เยี่ยเยี่ยด้วย
เอาเมื่อคุณ
อ่ะ ใครจะลอง
อันเนี้ย
อูนี่
อันเนี้ยอ้อเห็นน่ะ
ใครจะลอง
ช่วยเหมือน
เขาอะจะตอกไข่ใส่ไปทั้งฟองค่ะแล้วเขาก็คน
เออ
เขาใส่
แล้วก็
นิดนึง
ขึ้นช่ายอ่ะขึ้น
ปิ้งไง
แล้วก็
ช่ายหรือหัวหอมไม่รู้
ต้นหอมหัวหอมใบต้นหอม
แล้วมันมีไข่ไหม
มี
ไอ้ส้มๆเนี่ยนะ
มันมีไข่ใช่
ก็เป็นไข่มันไง
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วอันนี้อะไร
แล้วก็ถั่ว
What is
อ่ะมา
up approve
แล้วกินยังไงอ่ะ
น่าจะหวาน
approve เป็นผัด
กินเลยเหรออ๋อโอ
ขอลอง
อ่า
เค วิธีกินให้เอา
ที่มึงบอกกูบาร์บีคิวหมดแม่งมาเป็นน้ำหมดเลย
กุ๊กบอกว่าให้เอา นี่
อ๋อเอาไม้แค่เหรอ
เอาไม่แคะค่ะ
โอเค
เอาออกมา ขอดูใกล้ๆหน่อย
มันน่าจะสไตล์อาหารจีนนะคะแบบผัดผัดทอดทอดหวานหวานแบบ
กูเห็นเขาดูดกินกันอร่อยอร่อยมากนะคะเห็นเขาดูดกินกันอร่อยอร่อยก็อยากจะทานมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวลองมาลองดูนะจ๊ะ
กลับไปนี่กลับจากเวียดนามนี่แนะนำให้ไปตรวจเลือด
ตรวจ
ตรวจเบาหวาน
ตรวจค่าน้ำตาลในเลือด
ตรวจน้ำตาลนะคะ ดูดได้ไหมคะพี่
ไม่ต้องมาแค่ออกมาเปล่า
ขนาดเซียนหอยยังดูดไม่ขึ้นเลย
มันบอกให้เอาไม้จิ้มฟันแคะ
แต่ว่าหอยแน่นมาก
ลองดิ
หอยแน่นอน
อุ้ย
เดี๋ยว
เราลองนี่กัน
ไม่ลืมเอาคัมภีร์มา นิดหน่อย
ต้องมือแล้ว
จะจับก็ไม่กล้ากลัวมันแทง
มันแทงมือ
อ่ะอันนี้ก็คือ
อ่ะ
อะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะ
ก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ไปปิ้ง
อันนี้ก็คือเป็นไข่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวจะชิม กินมันก็ไม่แย่นะไม่เคยกินนะอูนิ
ไง
ก็ธรรมดาไม่แย่ ไม่ได้มีรสชาติ อะไรเหมือนกินไข่เหมือนกินไข่ตุ๋นอ่ะ
ไข่ตุ๋น
สวบค่ะ
ไม่จับได้
กินทั้งเปลือกก็ได้ลองดู
ถ้ากั้งถ้าลูกอ่อนตัวเล็กๆแบบเนี้ยกินไปเลย
แต่ระวังมันแทงมือนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่บ้านเราอ่ะจะผ่าครึ่งมาให้เลย ตัวใหญ่
แกะ
แต่พี่ทำพี่ก็ไม่ผ่านนะ
จริงๆเขาต้องผ่าแบบครึ่งมา
นี่เปล่าๆก่อนดิ
ทำไมนี่มันแข็ง น้ำจิ้มสไปซ์เนี่ยมันจะช่วย
มันอร่อยจริงนะหอยอ่ะกูชอบ
เรื่องท้อง อร่อยหอยอร่อย
<laughs> มันดี มันดุดๆ <laughs> ถึงมันจะใช้เวลานานก็เถอะ ไม่มีใครชิมอุนิเหรอ
เออ
ลองดู เราฟังอยู่นะถ้าอร่อยจะได้ตาม
กุ้งมาแล้วกุ้งมาแล้ว
กูมาแล้ว
โอเค กุ้งเผากุ้งเผา
ไป
ที่น่านหมดแล้ว
ลืมได้ปลาหมึกค่ะเพราะว่าเขาลืมนะก็เลยไปทวงเลยได้มาทีหลัง แล้วก็หอยก็ได้สูญเสียชีพไปแล้ว
หลักร้อยตัว
กั้งไม่ได้ชิมเลยอยู่ในท้องของคนคนนี้
ก็
อูนิรสชาติ
เคยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกินไข่
เหมือนไข่ตุ๋นเนาะ
เหมือนไข่ย่างอะ
อืม
เฉยๆอะ เฉยชนิดที่ว่าเฉยๆอะ
ของก็สดบ้างไม่สดบ้าง
ไม่รู้ เออ
ตามราคาอันนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเจอเห็นคนนั่งกินอยู่เราก็เลยแวะจอดลองดู
ตามราคา อืม
เดี๋ยวรอเช็คบิลดูว่าเท่าไหร่ เมื่อกี้คุยตกลงกันไว้จานละประมาณ150,000ก็จานหนึ่งประมาณตกประมาณ200 บาทอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวดูว่าจะ 200จริงเปล่า
เดี๋ยวลองดู ตรงตามที่คุยกันไว้ป่ะ
อืม นี่นะคะ มันก็จะมีไข่ติดมาด้วย รสชาติเฉยๆเพราะว่ารสไข่เยอะกว่ารสเม่นนะคะ เพราะว่าจะให้กินสดก็ไม่กล้ากินเอาจริงกลัว
ถ้าคุณก็เดินเข้าเดินออกเยอะนะเว้ย
ก็อาจจะเป็นร้านแบบ ถูกปากเขา
ได้ยังอ่ะเอาดัง
แต่แค่แบบรสชาติไม่เรา
พวกคนเรือ
เขา วิธีการกินที่ถูกต้องคืออะไรหัว
เอ๊ะคำว่าเรียกแบบ
เฮ้ยไง สากลเฮ้ย
อ่ะทุก
นึกว่าเหี้ยกูอีกแล้ว
ไม่มันพอพูดภาษาอังกฤษได้หน่อยไหม
เจมาแล้วเจมาแล้ว เจมาแล้ว
ถูแล้ว เอ๊ะจะได้เรื่องไหมอ่ะถูแล้ว
ใช่ไหม
ถูแล้วใช่ไหมถูแล้ว
อ่ะเห็นไหม
เวียดนาม language you know เวียดนาม
Thì nhà nó giỏi nhau.
โอเค Thailand
Thailand. Okay.
พูด เขาเป็นคนเวียดนามแต่เราพูดเวียดนามเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องหรอกเราสำเนียงเราไม่ได้
เขาหมายถึงว่าฟังมึงอะไม่รู้เรื่อง
ใช่
ชัดหล่องอแสมปักเดิน
ไม่ใช่
เจ๊แม่งนั่งแล้วอ่ะ หลายล้านแน่เลยงานนี้กู
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่อะ คิดดิ
500,000
เมื่อวานเมื่อวันแรกเรากินน้ำ
เดี๋ยวกันนะ
จะถึงล้านนะถ้าล้านหนึ่งก็ 1,500ไม่น่าจะถึง
หนึ่งสองสามสี่ 140,000ใช่ไหม คูณห้า เจ็ดเอ้ย ใช่ปะ140,000คูณห้า
ค่าข้าว 500,000
700,000
ค่าน้ำ200,000
ไม่มีกุ้งมังกรไม่ถึงละ
ไม่ถึงพันแน่นอน เอาคุยกันยาวคุยกันยาว
เอาเหอะ
โดนบินแล้ววิ่งไปไหนวะ
เอาละ
เราจะชาร์จค่าอะไรมาอีกได้บ้างวะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
แต่ค่าน้ำก็ไม่รู้เรื่อง
ตาตา
หมดยังไงดู โชว์กล้องดิดูให้กล้องดูดิ
801,000
810 or 40 10 8 8 1
เอ็ด
Eight
1,200
eight 800 10,000.
อ๋อ
10
Okay,
801,000
810,000.
800
อันนี้
80 80 80.
โค้กอันนี้น้ำเปล่า อันนี้ หอยอะไรสักอย่างมี200ไม่รู้อะไร น่าจะปลาหมึกไหม200อ่ะ
คนละ400,000ใช่ไหม
81 405,000
หาแบงค์ย่อยให้ หาแบงค์ย่อยให้ไม่มีแบงค์500,000ค่ะ
เดี๋ยวนะตอนเท่าไหร่นะ
500,000
150,000
นี่มี ฮะ
หอยเม่น50
อ๋อ
หอยตุ๊กแกจิ๋ว150
ส่วนมากจาน150หมดเลยพวก
กั้ง150มีอะไรกุ้ง200ป่ะ
เออ
อ๋อกุ้ง200แล้วก็ปลาหมึก150โค้ก5น้ำ1ก็
เนี่ยก็จานละ 200 จานละ220
ราคามาตรฐาน
บาท150อ่ะคือ220 บาท มีกุ้งก็300กุ้งเผา
ได้
จานหนึ่งเฉลี่ย200-300เออ
อ้าวอิ่มแล้วนะคะราคามาตรฐาน อีเจไม่ได้บวกหรือบวกไปแล้วก็ไม่รู้แต่ก็คือ150 150 200ประมาณนี้ ใช้ได้แต่ถ้าฉันลงครัวจะอร่อยกว่านี้บ๊ายบาย
See you later.
นี่อันเนี้ยเอาไปผัดก็น่าจะอร่อยปลาหมึกอะนะที่เห็นเขากินนะเนาะ
นี่ถ้าเมื่อกี้เขาไปผัดแล้วก็แบบนี้เอาไปคั่วในกระทะ
ปลาหมึกเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะมันจะมีทั้งแบบนี้แล้วก็แบบเป็นตัวก็อยู่ที่เราจะเลือกเนาะ แต่อันเนี้ยอร่อยดี
หมอฮะ
งอ
งอ
อร่อยกว่าเนาะอันนี้อร่อยกว่า อันนี้ what call เวียดนาม
Như tiền.
What call
นิ้วเด้ง
นิ้ว
À, cái
เนี่ย
car.
name
เนม
Ốc hương.
อัพพึง
up
อัพพึง
up
อัพ
My name is Ốc Hương.
อัพพึงอัพพึง
อัพพู อัพพูนี่นะคะอัพพู
อัพพึง
อร่อยอัพพู
โอเค
Thank you bye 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 อัพพู